กลับมาแล้วครับขบวน 418 นะ ขากลับก็จะไม่มา เอ้ยมารถไฟมาแล้ว อย่าเพิ่งไป รถไฟมาแล้ว มา ขากลับก็ช้าอยู่23 นาทีนะวันนี้ ก็กำไรมาเอ้ย แล้วก็ข้ามมาทำไมล่ะเนี่ย มา ไปแล้วครับขบวน 418 นะฮะ พอรถไฟมาก็ชอบจะข้ามกลับไปนะเอ้ยหมาก็ได้ แล้วก็ชอบตามเรามานะ ไม่รู้เป็นอะไร